กลับมาหา Ai คำต้องเชื่อมอีกรอบ
<laughs>
<laughs> วันนี้ฝน <laughs> ฝนรู้ใช่ไหมว่าฟูมีเฟสเรามีฟอร์มวง
นี่ รู้อ๋อ <laughs> รู้ครับ
มีศิลปิน influ ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชีวิต
ได้เลยคือสิ่งที่ต้องพิมพ์วันนี้ถูกไหม
ฝนต้องพิมพ์รายชื่อ ยี่สิบสาม ชื่อ
ได้ดีมาเลย
Ai เราเก่งนะเกิดพิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าแปด
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วลองสิ
ผมล้อเล่น
ยี่สิบสาม รายชื่อนะ
<laughs> มาดิครับ ก็มาดิครับ
เว่งเทพลีลา เติร์ดเทพลีลา ว่านธนกิจ ส้มมาลี
ส้มมา
ตู่ซาวติส
ตูซาวติส
ชินบุฟเฟ่
ชินบุฟเฟ่
บอลบุฟเฟ่
บอล
สงกรานต์รังสรรค์
การรัง
ชาร์ป
ครับ
จ๊อบอิสระต้นกล้า เจงดุยทิพย์หลุยจอนรับทราบ ง่ายๆ ชิวๆ
ง่าย อิสระรับทราบต้นกล้ารับทราบ จินรับทราบ จอบรับทราบจุ้ยรับทราบพิษรับทราบ ลุยรับทราบ
บาสโกเวนโก โกวสี
โกวาสิ
ตางซอฟวิท
การซอฟ วิท
เอิร์ธมินชี
เออ
ปาย รัตยา
ไปไปเลยนะ
น้องปายรัตยา
รัฐยาไป รัฐยา
โอ้ยจบอ่ะ เฮ้ยไวมากเออ
สุดยอด
นี่แหละคือเหล่าฟอร์มวงที่ทุกคนได้เจอในงานอะไรนะ
อืม ในงาน FUMEFEST สองวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
ต้องทำยังไงให้เกิดได้มาอยากมาเจอต้องทำยังไง
ต้องซื้อบัตรจอยคอนมาเจอกันที่งาน FUMEFEST สองนะคะ